สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ หลังจากที่ลงมาแต่เขา ลงมาแต่ ถ้ำวิ่งแล้วนะคะ พอลงมาแต่ถ้ำวิ่งแล้วก็จะเดินไปดูต้นไฮนะคะ ต้นไฮ ต้นโพต้นไฮ นี่ไม่ใช่ต้นโพเป็นต้นไฮนะคะ นี่ทางนี้เป็นทางไปวัดภูธรรมเมกนะคะ วัดภูธรรมเมกก็เดินทางไปเส้นนี้คือสำนักสงฆ์ถ้ำเมกนะคะ ไปเส้นนี้นะคะ แต่ตอนนี้โอ้โหยาล้มนะคะ ล้มโอ้โหเกือบ เกือบค่ะล้มมา เจ็บเอวเลยนะคะ หัวกระแทกดินกลิ้งลงมาแต่ อ่า กลิ้งลงมาแต่ถ้ำนู่นเลยค่ะ ไปถ่ายอ่าถ้ำค้างคาวถ้ำบิ่งนั่นแหละ กลิ้งลงมาเลย ตอนนี้ก็เดินกระเพกกระเพกอยู่ค่ะ โอ้ย ลื่นใบตองนะคะ ลื่นใบไม้แล้วคว้าจับ มันลงเนาะตอนลง แล้วก็คว้าจับอ่า ไม้อีกต้นหนึ่ง คว้าผิดค่ะ พอคว้าผิดมันก็เลย ล้มสิคะ แต่หงายกลิ้งลงมาแต่ กลิ้งลงมาแต่บน อ่า ทางด้าน ผาเลย โอ้โหดีแต่เอากระเป๋าเอาอาโทรศัพท์เข้ากระเป๋าแล้ว ตอนนี้ก็เดินกระเพกเลย ปวดเอวทันทีเลยค่ะ ไปต่อก่อน มาแล้วปีนเขามาแล้วเหนื่อยแล้วทั้งวันแล้ววันนี้ ต้องไปดูจะพาไปดู ต้นไฮทางไป ถ้ำเมก ค่ะ ไปถ่ายลืมขอเจ้าที่นะคะ ลืมลืมขอเจ้าที่ เจ้าที่ก็ให้ล้มซะเจ็บเลย อ๋อขอทีหลังก็ได้ ขอเจ้าที่ทีหลัง ขอเจ้าที่เจ้าทาง อ่าอย่าถือสาลูกหลานเลยนะ ลูกหลานมาถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ดู อย่าถือสาลูกหลานเด้อ ให้ลูกหลานได้คลิปปังๆ ได้ซับพุ่งขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย ลูกล้มเลย เจ็บมากตอนนี้ก็เดินกระเพกอยู่ค่ะ ลงไปนี่ก็จะไปนวดค่ะนอนนวดก่อน นอนนวดก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว <laughs> ตก ไม่ไหวแล้วตกผา กลิ้งลงมาเลยสภาพตัวเองถ้า <laughs> ถ้ามีคนถ่ายยิ่งกว่า ลื่นกล้วยอีก <laughs> ถ้ามีคนถ่ายโอ้โห อ่านี่ค่ะ นี่คือน้ำนะคะ น้ำบ่อ ตัวนี้จะเป็นน้ำบ่อนะคะนี่ น้ำบ่อลึกนะคะน้ำบ่อนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะนี่ ใบตองงุ่มอยู่ น้ำบ่อนี้ลึกนะ น้ำเยอะนะนี่ สัตว์ก็ลงจะไปกินนะ เห็ดก็ไม่ได้ ซ้ำลื่นล้มอีก เจ็บเอวเลย นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ถึงต้นไฮ ต้นไฮที่สวย เห็นไหมคะ ต้นไฮ เจ้าที่เอ้ย ลูกขอถ่ายหน่อยนะ ลูกขอถ่ายไปลงคลิปเลยนะ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ให้ลูกถ่ายไปลงคลิปนะเด้อ ขออนุญาตโปรดปรานถ่ายไปลงคลิปด้วยนะเธอ อ้าว อย่าทำให้ลูกเจ็บเมื่อตะกี้นี่เด้อ ลูกไปถ่ายที่ทำบิ้ง ลูกไม่ได้ขออนุญาตลูกเลยเจ็บเลย อ๋อ เดี๋ยวนี้ลูกมาขออนุญาตแล้วนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง ขอถ่ายลงคลิปให้ได้คลิปปังๆนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นสถานที่อยู่ที่ป่านะคะ อยู่ที่ป่า เป็นต้นไฮ ไม่รู้เกิดมาหลายปีแล้ว เรียงรายสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ รากก็จะอ้อมก้อนหินนะคะ รากไม้ก็จะอ้อมก้อนหิน กอดก้อนหินไปตามหินนะคะ นี่เลื้อยมาตามหินนะคะ นี่ นี่นะคะ พา เอฟ ซี มาดู โอ้ ไปลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ โอ้ย ขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ขอโทษขออภัยให้ลูกถ่ายเด้อเด้อ อย่าถือสาลูกเด้อ นี่นะคะ เดินดูอ้อมๆเนาะ รอบๆเนาะ โอ้ย ปวดแล้ว ล้มลื่นล้ม ปวดเลย ขาด้านซ้าย เอวด้านซ้าย อ้าว นี่ค่ะ ก็จะออกตามหินนะคะ รากก็จะไปตามก้อนหิน ตัวนี้ก็จะ กำลังขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ต้นเล็ก มันน่าจะมีทางขึ้นหน่อยนะ น่าจะมีทางขึ้นตรงนี้ เอ้า ขึ้นไปอีกเดี๋ยวก็ตกลื่นนะ ตกอีกรอบนี้ไม่ไหวนะ เนาะ นี่ค่ะ ถ้าขึ้นไปดูนี่ก็ขึ้นไปได้อยู่ แล้วก็ทำ ทางขึ้นไปตรงนี้นะคะ ถ้าคิดจะขึ้นไปเล่น ทำทางหินขึ้นไปนี่ก็ขึ้นไปนี่ก็ขึ้นไปเล่นได้ พักนั่งได้ เย็นสบาย รอบนี้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน ว้าย โอ้ยปวดเลย ล้มถ้าใครเห็นโอ้ย่าล้มนะคะโอ้โห ตีลังกาเลยค่ะ หัวนอกพื้นเลยถ้าหัวโดนหิน คงจะหลับอยู่คนเดียวที่ ป่าเลยค่ะแต่ทีนี้หัวมันโดนดินค่ะ โดนพื้นดินโดนดิน ไม้เป็นแบบนี้แหละย่าก็ลงมาแต่เขาเนาะย่าก็จับไม้อย่างนี้ มันก็พลาดค่ะ พลาดก็เลยตูมลงเลยกิ้ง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 ลงเลย หัวนอกพื้นเอวถูกหินและเอวเลยเจ็บ แต่หัวนะไม่เจ็บค่ะเพราะมันถูกดิน เจ้าที่คงจะโกรธว่าไปถ่าย อ่าแล้วไม่ขอรับอนุญาตไม่ขอขมา นี่ก็ขอขมานะเจ้าค่ะ ขอลูกถ่ายนะคะเจ้าค่ะ ว้า ลูกขอถ่ายนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ต้นไฮต้นนี้ก็นานไม่รู้กี่ปีแล้วล่ะ สองหินคู่กัน ต้นนี้ก็กำลังเริ่มเป็นต้นน้อย ที่แรกก็ออกมาตาม หินเนาะ ออกมาตามหินเรื่อยๆนี่ค่ะ นี่นะคะสถานที่ทางไป สำนักสงฆ์ นะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ